สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับตอนนี้คนบนดอยอยู่ที่ร้านริมกกข้าวซอยอิสลามนะครับเนาะเมื่อปีแล้วคนบนดอยก็มาถ่ายไปละเตือละว่าจะมากินข้าวหมกแพะเนาะแต่วันนั้นบ่มีครับวันนี้มาทำธุระเจียงไฮ้กันเลยแวะมากินนะครับข้าวหมกแพะครับตะกี้โทรถามละพี่อีทบนบอกว่ามีนะครับวันนี้มีนะครับข้าวหมกแพะนี่จะเป็นเมนูที่แป้งที่สุดในร้านเลยนะครับเนาะ นี่ไปไปกินกันเลยครับ แต่ถึงแป้งก็บอกกลัวครับท่านผู้ชมเพราะผมเห็นป้ายนี่ละนี่ ร้านนี้เป็นมี โครงการคนละครึ่งนะครับเนาะร้อยสาวกับจ่ายกึ่งเดียวนะครับเนาะหกสิบบาทนะครับเดี๋ยวใจซิดกันเลยครับ นี่นะอาหารอิสลามมันก็จะมีไส้อั่ว แต่ไส้อั่วมันจะเป็นไส้อั่วไก่เนาะไปเข้าไปดูในร้านเลย ตอนเที่ยงคนก็เริ่มมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่อีท <laughs> วันนี้มีเนาะครับเนาะข้าวหมกแพะ หมกแพะผมขอ หนึ่งจานครับเนาะ แล้วก็ซุปหางวัวมีกว่าปี เอาซุปหางวัวให้หนึ่งชุดนะครับเนาะคุณสาวอย่าง ข้าวหมกไก่ทอดครับเนาะโอเคครับนี่ครับระวังรออาหารมาดูนี่ครับนี่ <laughs> อันนี้เป็นรูปที่คนบนดอยถ่ายเมื่อคลิปที่แล้วนะครับถ่ายเพื่อทำหน้าปกนะครับเนาะนี่ข้าวหมกซี่โครงวัวนะครับเนาะเอาไปดูกันได้ครับเดี๋ยว คลิกที่ลิงก์ด้านบนครับขาวๆครับคลิปที่แล้วครับนี่ <laughs> พี่เปิดนำมาทำเป็นเมนูแนะนำเลยครับเนาะสุดยอด โอเคเดี๋ยวรออาหารสักครู่นะครับ มาแล้วครับผมข้าวหมกแพะครับโอ้โหในรอข้ามปีกันเลยเนาะ <laughs> เพราะมันตอนนี้ไม่ได้แวะนะครับเนาะผ่านไปผ่านมามีโอกาสแวะวันนี้ได้กินแล้วครับข้าวหมกแพะครับอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเนาะนี่เป็นติดแบบซี่โครงมาเลยเนาะนี่ ข้าวหมกแพะแล้วต่อไปเป็น ซุปหางวัวครับ อันนี้ประมาณต่อใดก็แปดสิบก็หา อืมนี่ครับ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
จ้อกุ้ง
จ้อกุ้งครับจ้อกุ้งครับนี่นะครับก่อนจะไปกินข้าวหมกแพะครับมา มากินเริ่มจากเมนูออเดอร์ของเขาก่อนเลยครับเป็นจ้อกุ้งครับนี่ จ้อกุ้งครับ มีน้ำจิ้มเลย อืม อืม นุ่มมาก คุณตาร้อง นี่กินกับพักนะครับ อืม นุ่มขนาดนั้น นุ่มมากๆอืม <laughs> อร่อยครับ สั่งมากินเล่นๆกับเบียร์วุ้นนะสุดยอดเนี่ย ขอซุปซุปหางร้อนๆก่อน จริงๆคนบนดอยจะมากินตั้งแต่มาเจ้าแล้วเนาะ มา ถึงนี่ แปดโมงครับเนาะ มาส่งชมพู่สอบโอลิมปิกนะ <laughs> ต้องมาเจ้าหน่อย แล้วทีนี้ร้านเป็นเปิดสิบโมงครับเลยย้ายมากินมาตอนอ้าวชิมเลย อืมแซ่บครับ แซ่บๆเลย นี่หางวัวครับ หืม เปื่อย เจ้านี้จะเปื่อย กว่าที่แม่จันเนาะ แต่อันนั้นบอกค่อยเปื่อยนะได้หนัก แล้วแต่คนชอบ เอาสาชิมเลยมาเดี๋ยวคนดอยลุย ข้าวหมกแพะละ นี่ มันติดซี่โครงนะเนี่ย เหมือนซี่โครงแพะแล้วมันเปื่อยๆเลยอะดูดิ โคตรเปื่อยอะ อืมด้านนี้เป็นเด็ดทางทำให้มันเปื่อยเนาะเปื่อยนุ่มมาก อย่างหอมเจียวโรยหน่อย คำโตครับ อืม ข้าวหอมมาก ผมจิ้มโรยเลยนะ นี่ มาจงอาจาดมา ข้าวมันหอมครับ อืม เนี่ย กระดูกรุดออกจากเนื้อเลย อร่อยครับเดี๋ยวขอเลาะกระดูกออกก่อน ออกจากเนื้อก่อนง่ายๆเลยเนี่ย เดี๋ยวจะกินสะดวกสะดวกทีเดียว นี่ เรียบร้อยครับ คำนี้ไง มันต้องเปรี้ยวละลายในปาก เปื่อย เดี๋ยวขอตัก ซุปหางวัวไปเปื่อยครับนี่ เปื่อยสุดยอดครับ แซ่บกำลังดี แต่ได้น้อยไปนิด <laughs> ด้านที่แม่จันโคตรเยอะครับ โอ้โหเลยครับ อ่านี่ ครับเอาเลย ครับลุยแล้วเนอะครับนี่ วันนี้กินของแปลงครับ จานร้อยยี่สิบ จะจ่ายครึ่งเดียวครับเหลือหกสิบ วันนี้สั่งมาสามร้อยพอดีนะครับ ก็เหลือจ่ายร้อยห้าสิบ <laughs> รัฐบาลช่วยครึ่งหนึ่งครับ ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับเนาะ ส่วนให้คนละสามพันห้านะคนบนดอยเขาได้สักสามหมื่น มาครับกิน อืมนี่คำใหญ่ครับ อืม แพะเปื่อยๆครับ ข้าวหมกหอมๆคำใหญ่ๆ อื้อหือ หมดเกลี้ยงครับ ตะกี้ แอบเหลือบไปเห็นด้านในครับข้าวหมกแพะ ร้อยสามสิบนะครับไม่ใช่ร้อยยี่สิบ แต่ป้ายด้านหน้าเขียนว่าร้อยสาม แต่ทางในนี่เขียนร้อยสามสิบ
ลดราคา
ไม่แน่ครับเดี๋ยวไม่ได้คิดเงินยังไม่รู้บ่ฮู้นะครับน้อง อ่ะปิดท้ายด้วย จ้อกุ้งครับอีกหนึ่งคำครับนี่ นุ่มมาก อ่านี่ครับใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนาะ ความจริงมันสามร้อยสิบปีมันลดให้สิบบาทเนาะ <laughs> หมกแพะตกลงร้อยสามสิบนะครับเนาะอ๋อครับครับโอเคครับเดี๋ยวใช้สิทธิ์คนละครึ่งก่อนนะครับนี่ สแกนจ่าย ปึ๊บ มันของผมมันต้องเปิด จี พี เอส ฮะ แวบ เรียบร้อยครับ เฮ้ยเดี๋ยวคนเห็นเห็นรหัส <laughs> ไปเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพี่เนาะ ครับผม ไปครับกินอิ่มแล้วก็เดินทางไปรอรับชมพู่นะครับชมพู่สอบ โอลิมปิกครับเนาะ สรุปแล้ว ข้าวหมกแพะ ร้อยสามสิบบาทนะครับเนาะ แต่ด้านหน้าติดร้อยยี่สิบ อาจจะราคาสูงไปนิดนึงครับแต่ก็อร่อยใช้ได้ครับเนาะ แต่แป้งกับบักกัวครับเพราะเรามีสิทธิ์ ใช้โครงการคนละครึ่งครับ ไปแล้วครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ